สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยมาทาครับพี่น้องครับ
อะไรทำไมไม่บอก91เคลียร์เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
98 ทำไมไม่91 เคลียร์เลย
อย่างเก่านึง
เอาเปิดให้เนี่ย
เดี๋ยวนั่นสิบ่แม่นสินี่ล่ะ
จะเอาของไปใส่
บ่
3998 บุรีรัมย์ครับ
กับเขายังหลายหลายเด้
มันบ่ตกอะไรบ่ตก โอ้มันก็งามกันนี่ล่ะ
รถใหม่
เนาะ โอเค
V รุ่นตัว V
นี่ปูยัง
โอ้
ตาเปิดหลังให้หน่อย
วันใหม่เหมือนปูเนาะ
เอา
ไหนไหนปูนใหม่
เนี่ย
เอาขึ้นนมอยู่
เออปูยังขึ้นอยู่ปกติ
นะ
เออบอก
โอ้
55
55บ่
แล้วกดต้อง
ว่าที่ว่ามาจากเมืองนอกอะติ
ตรงไหนล่ะว่ามือ
อืม
โอ้ยังไม่เถ่าดอกครับ
ตรงแคนกด
อ๋อ
มาไปได้
เอาห้องก็เลี้ยงใส่พุ่นเด้เดี๋ยวนี้เสือสีม่วงพุ่นเด้ว่ะ โอ
ไปเลย้
เหมือนจังไหน เหี้ย
เดี๋ยวให้ ปูมาเปิดให้
เดี๋ยว
ปูเปิดให้เนี่ย
ไอ้ปูเมืองไหม
เอาปูก็บ่เป็นคือกัน
ปกติมันสิเปิดได้แล้วมันปูสวย
ฮะ เอา
เมืองเราไป
อืม
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
อืม
กี่หมื่นโลไม่รู้
เมืองเปิดปากมาได้
แอบ
ก็สอมไทยมันเห็นมันมีสีผล
เปิดดาบ
พี่เป็น
เอ
โอ้
อ อันนี้ทันระเบิดโอ้นอนสบายเลย
จะของ
นี่ค่ะพ่อสมควรได้กินแล้วไหม
กิน
เออ
เอา
เจลแมงดาแมงดากะไร
ปาด
เอาไปแบ่งเพิ่นแม่มันห้ลาย
โอ เจียแมงดา มันก็สุดยอดแค่นั้นแหล้วเจียแมงดา
วิปลาปิ้ง
เออไป
ปิ้งปลา
อย่ามา
เดี๋ยวลูกยังบ่เปิดเด้
เดี๋ยว
ยังบ่เบิดว่าซั่น
นี่เยอะแยะ
บอกแตงพ่อมาดิ
เบ็ดไปเบ็ด
อืม
เอากระติกน้ำไปด้วยไหมนี่
อืม
เอามา เอาหอนกระติกน้ำมา
เอาฝาก
พอ
เออเอาสัตว์
นอนในรถก็ได้หมดเลย
Fortuner
โอ้
มาเลยตา
มา
สวัสดีค่ะ
ตามา
ปูมา
สวัสดีค่ะ
อืม อันนี้ตามาด้วย
มาไปกินข้าวน้ำกันเนี่ย
ขับรถมาซอยผม
นั่งไปนั่งไปเลย
มาเบิ่งพาเบิ่งรถใหม่ครับพี่น้องครับ Fortuner 3เครื่อง 3,000 พี่น้อง 3,000 นะ D4D
D4D
3,000 แม่พี่น้อง <laughs> เอาเบิ่งทะเบียน เอา พอได้จวดพอได้เดินทาง น้องใหม่ ขอบคุณครับ พี่น้องร่วมรัดตัดตอน
เป็นไงล่ะ
โอ้มีหอด
นี่จ้ากินเลยนี่แม่
แมงดาไหม
จ้านี่เอาไปอันนั่นเลยจ้าเอาไปนี่
แมงกะซอน โอ้มีหอดแมงแกซอนอีก
แม่กิซ้อนตั้งหาก
แมงกะซอน
นี่เขาเหนียวกองนึง
แล้วโยนถิ่มลงมา
โอ้ลืมเอาน้ำลงมา
ปูเพิ่น
น้ำไปเอาน้ำขวด
อัน
ปูเพิ่น
เบนเอาอันแล้วไปกินวันนี้
มาหิว ครับผม เบ็ดไปเอาน้ำขวดมาให้ได้ลูก
ปิ้งปลา
นี่ทั้งแมงดาทั้ง
ลง ที่พ่อ
ปิ้ง
แมง
มาจากหาหกขวด
ปลาข่อปิ้งปลาเข็ง
เดี๋ยวทาน้ำขวดก่อนเอาไปล้างเดี๋ยว นี่ใส่ถั่ว
นี่ว่าซั่นทั้งพุ่น
กบปิ้งกับ
ทั้งกินทั้งทาย ทั้งทายทั้งกิน
ต้องไปเอาไปแจกเอาไปแบ่งคนกินนะ
เอาปูก็บอกกิน
อืม
เอาเมื่อยก่อนครับ
เศร้าเมื่อยก่อน
เนี่ยมันบ่ฮู้ทางมันก็เลยเป็นแบบ
พี่น้อง
แม่ว่ากินข้าวย
ขวดลง
าย
ขวดลง
ล็อกเลยนะ
จ้ะจ้ะ
คือเอาอันนี้แล้ว
อะไรแม่ นี่ยัง
ทั้งแมงดาทั้งแมงกีซ้อนเอาแบ่ง
นี่มากินแม่
เอาถุงก้อนเอาถุงแบ่งให้
แม่กินข้าวหรอ
กินก็เอาแม่งไปกินเล่นเด้ปิ้งปลาเค็งนู่นนั่น
นี่เอาตรงไหนแล้ว
ปิ้งปลาเข็ง
เอาถุงใส่ให้เพิ่นแบ่งเอาโลด
เอาแมงดาดิ
แมงดาจะเอาไปตำแก้ว
เออไม่นะแบ่งกันไป
พู้นน่ะ
พอแบ่ง
เยอะแยะเลย
ยุ้มได้ป่ะ
นี่เอาอยู่นี่เลย
เอาเลยเลย
ยุ้ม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 
แมงเอาแมงดาหมู่นั่นน่ะเอาไปกิน
ปาด โอ้ใต้บ่นี่
จ้าได้
โอ้
แม่อันนี้ล่ะ
โอ้
มือขึ้นมาเพียงไหล
บ่ตื่นมันกินบ่ได้ดอกกินซ้ำนี่ละ ตื่นมันกินผู้เดียว แม่งดา
เอาเลยเด้อเอาแมงดา
คิด คิด
บ่ผู้กินเนี่ย
เป็นหยังเป็น สิกินบ่กินบ่ โอ้เอาน้ำ
เออดีงานเนาะ
เออกินกินนะ บ่เป็นหยังนี่ดีนะ
เคลียร์เนาะเคลียร์ไว้
บ่เป็นหยัง กินไป
นั่งรถมาโดนแล้วยืนขาอยู่แข็งจังเลย
จักกิโลมานี่
ร้อย
ร้อยอยู่เด้อ
มันเท่าไหร่ฮอดตรง
บ่
ร้อยกว่า
ร้อยกว่าเนาะ ก็สิแล่นก็สิมาเส้นใดมาจากพุทไธสงบ่
ผมว่ามัน
ชุมพวงบ่
ผมว่ามันอยู่รอโรงเรียน
แซ่บแซ่บอยู่ไรอยู่ไร
เทคโนโลยีนะ
โอ้ ชุมพวงก็ออกมาเส้น
ครับมา
ขอนแก่นเลยนั่นตั่วเส้นขอนแก่นไอ้โคราช ก็จั่งมาตัดใส่เส้นปัก สีคิ้ว
แล้ว
มันแหลมอยู่โซนใกล้ๆสีคิ้วเห็นไหม
ครับ
เออ
เกือบฮอดสีคิ้ว
อืม
รอสีคิ้ว
มาเลี้ยวใส่บ้าน
บ่ฮู้ว่าอยู่ทาง
เออแต่ว่าคันมาทางปักมันให้มาทางลำพะเพิง แต่ว่าคันมาทางสีคิ้วมันให้เลี้ยวตรงตอไม้บ้านตอไม้ไปให้ยูเทิร์นเข้ามา ทีมทอมสัน
อาจจะด้วยปอกที่ดิน
ฮะโอ้แมงดา มุกเองกินประเภทเดียวกันแมงดาไปเอาพี่น้องให้เพิ่นกินข้าวภาพมาอัปเดต
มักได้อย่างหนึ่งแล้วมักอย่างหนึ่ง
หน้าเวทีบัดนี้เฮา เป็นไดเวทีเฮาพง เรียบร้อยแล้วแม่นบ่ เรียบร้อยบริบูรณ์บาทบ่ รอไฟรอปั่นไฟครับพี่น้องครับเดี๋ยวเช็คระบบครับ คุณนะพี่น้องเอ้ยเตียนซ่อน ศาสตร์ มาเด้อบัตรละ120พี่น้องเอ้ย วัดตะขบ ครับปรักธงชัยครับ จังหวัดนครราชสีมา ครับแดดลมลมตกเลยเด้พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเป็นกำลังใจกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ แม่มื้อนี้อาจารย์นักดนตรีคือหาวแท้เนาะพี่น้องเอ้ย ตั้งเครื่องแล้วแต่เว้นเลยนะ โอ้ยกูว่ามัน บักสกาย ว่ามันอาจารย์นักดนตรีถีบใด
มือกลองไม่ได้พ่อ
มือกลองใหม่ โอ้ สมพ่อมันหาวดอกมือกลองใหม่มันตั้งกลองตั้งแต่
โอ้ย
บ่ายสาม
ไอ้ที่ห้าคนผมน่ะ
ปาด
ลงกอง
แม่นเอาเบิ่ง
ผมตีว่าปีน
โอ้ย ป้องว่าซั่น
โอ้ยได้เฮ้ยเดียว
ปาด โอ้ย นั่นบ่ธรรมดาบ่ธรรมดา เอ้ย เอ้ยสกาย มันยังตีดังอยู่เนาะ ใครอยู่ยังตีดังอยู่กอง พี่น้องภาพมุมสูง
งานเที่ยว
ไม่ฟรีบัตร120ครับ เดี๋ยวมาแรกสิขึ้นมาถ่ายทิปตีกองอีก
แต่คนเบิ่งดีจะติพ่อ
กับเบิ่งอยู่ กับหลักพันอยู่ <laughs> เอาพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับป๋าโก้สุริโยปานพาครับ มาชมรถน้องใหม่ครับฟอร์จูเนอร์ครับเครื่อง3,000มาแล้วมาแล้วครับรถประจำตำแหน่งลูกสาววันใหม่ครับ หมอลำเบบีคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ขอบคุณทุกการติดตามครับป๋าโก้สุริโยบันทารายงานครับพี่น้องสวัสดีครับ